ครับหัวฉีดผมแยกนะสองตัวนี้แรงดันเยอะไป ตัวนี้ไม่เห็นหน้าเลย ตัวนี้ หัวฉีดใช้ได้ ส่วนตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนตัวเจ้าปัญหา อาการคือ เวลาเร่งไปเนี่ยพอปล่อยคันเร่งแล้วดับผมก็ไล่ดูสายดีนะร้านใหญ่ในพิษโลกนะครับ เนี่ยผมกดแล้วเนี่ยดู เนี่ย นะ กดอย่างแน่นอ่ะ เนี่ยน้ำมันไม่ออก อ่ะ ค้านตัวนี้ไว้ก่อนนะค้านตัวนี้ไว้ก่อนไว้ตรงนี้ แล้วดูตัวปกติ แต่ดูตำแหน่งที่ผมหยิบเนาะมันจะไม่เหมือนกันเนาะ เนี่ย น้ำมันอย่างเงี้ยเนี่ยออกปกติอ่ะแต่ผมออกไปก่อน เนี่ยตึ๊กตึ๊กตึ๊กอ่ะแล้วน้ำมันมันยังออก ตัวนี้นะคือตัวปกติ สองตัวนี้ หยิบไปหยิบไกลๆสองตัวนี้ อันนี้แรงดันสูงไป แต่ก็ยังออกไงยังออก นะเสียงมันจะฟังเสียงฮะจากตัวโปรแกรม มันจะแน่นขึ้นนะ หนึ่งนะ ด้านนู้นนะ เดี๋ยวยังไม่วางนะ อึ๊บตัวที่สอง แม่ยากจริงเลยทำคอนเทนต์ทำ ต้องมีรูปมีหลักฐานด้วยนะเดี๋ยวนี้ นะเสียงมันจะแน่นๆโอเคก็เดี๋ยวไปลดปอนเอา นะส่วนตรงนี้นะผมพักด้านริมนี้ ตัวนี้คือตัวที่มันได้ใช้ได้เลยอะแต่ก็ถอดล้าง ฟังเสียงนะครับ นะเสียงมันจะนิ่มลงเห็นไหม ฟังจากเสียงได้คุณไม่เห็นแรงดันว่าเท่าไหร่เพราะผมไม่บอกหรอกแต่คุณฟังจากเสียงได้ อ่ะทีนี้มาตัวเด็ด ตัวนี้ <laughs> ตัวตรงนี้ หลังจากที่เราฟัง3ตัวที่มันใช้ได้แต่ป้อนได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวผมขอถือมือถือก่อนผมหนีบไว้ผมใช้ตัวหนีบอย่างนี้ ฮะ แล้วผมก็หนีบไว้ ก็เอามือถือมาไว้ตรงนี้แล้วมันก็ส่องไปด้านนู้นโอเคเข้าใจกันเนาะ อ่ะ เนี่ยผมกดเนี่ย ไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยอันนี้ยังไม่รื้อนะเดี๋ยวเราพักแล้วมาดูกันว่าเป็นอะไร อ่ะโอเคผมลืมบอกเท่าที่เห็นเนาะอ่ะ มันดำมันไหม้อ่ะผมกลัวเข็มมันติดจังเลยเนี่ย เห็นไหม มันดำหมดเลยเนี่ย อ่ะแป๊บหนึ่งเนาะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตัวหนีบอยู่ไหนวะ อ่ะแป๊บหนึ่ง ดูหน้าคนทำไปก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ขอคลายแป๊บหนึ่ง มันกดแล้วมันออดแอดออดแอด เกิดอะไรขึ้น โอ้ยมือถือหนักเหมือนกันนะนี่ อ่ะผมมือเดียวเนาะ ฮึบ อ่ะไม่ออก ออกมาแล้ว คาดว่าติดเดานะ ไม่ติด โอ้เข็มมีรอยไหม้ เห็นไหมเข็มมีรอยไหม้ แต่มันไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันโอ้โหแต่ไหม้จริงไหม้จริง เห็นไหม รอยไหม้ทั้งนั้นเลยเพราะว่าร้อนเครื่องร้อนอย่างเงี้ย แปลว่าร้อนจริงระบบระบายความร้อนก็ได้น้ำมันไม่ไปจ่ายเกิดการอัดอากาศที่ร้อนก็ได้ เดี๋ยวต้องดูครับเดี๋ยวลองดูถ้าซ่อมได้ซ่อมให้ลูกค้าเนาะโอเคขอบคุณครับ